สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคนึงนิด มุกา เจ้าพนักงานสรรพสามิตชำนาญงาน ปฏิบัติงานงานจัดเก็บภาษี สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่เชียงราย สาขาเมืองเชียงรายค่ะ บทที่ 1 การบันทึกบัญชีประจำวัน แสดงการรับและการจ่ายวัตถุดิบ ตามโจทย์ตัวอย่าง บัญชีโรงอุตสาหกรรมสุรากลั่นชุมชน มีวัตถุดิบหลักจำนวน 2 ชนิด คือ ข้าวเหนียวและเชื้อสุรา บัญชียอดคงเหลือยกมาจากเดือนธันวาคม 2562 มีข้าวเหนียวยกมาจำนวน 60 กิโลกรัม ให้บันทึกในช่องยอดยกมาช่องคงเหลือ 60 กิโลกรัม ในส่วนของบัญชีวัตถุดิบหลักเชื้อสุรา มียอดคงเหลือยกมาจากเดือนธันวาคม 2562 จำนวน 8 กิโลกรัม ให้บันทึกบัญชีในยอดยกมาช่องคงเหลือ 8 กิโลกรัม รายการระหว่างเดือนมกราคม 2563 วันที่ 1 มกราคม ไม่มีรายการเกิดขึ้น ให้ผู้ประกอบการยกยอดคงเหลือเพื่อมาบันทึกในช่องคงเหลือ ในส่วนของเชื้อสุรา บันทึกในช่องคงเหลือยกมา วันที่ 2 มกราคม วัตถุดิบหลักข้าวเหนียว ก็ยังไม่มีรายการเกิดขึ้น ให้บันทึกยอดคงเหลือยกมาเหมือนเดิมนะคะ เชื้อสุราก็เหมือนกันค่ะ วันที่ 3 มกราก็ยังไม่มีรายการเกิดขึ้น ให้ยกยอดคงเหลือยกมาเหมือนเดิม ข้าวเหนียวยกมา 60 กิโลกรัม เชื้อสุราคงเหลือยกมา 8 กิโลกรัม วันที่ 4 มกราคม มีรายการเกิดขึ้น คือซื้อข้าวเหนียวจำนวน 400 กิโลกรัม ทำลูกแป้งได้ 15 กิโลกรัม ในส่วนของบัญชีวัตถุดิบข้าวเหนียววันที่ 4 รับจากการซื้อข้าวเหนียว ช่องรายการให้ใส่คือ ซื้อข้าวเหนียว หลักฐานเลขบัญชี ให้ใส่เลขที่ใบเสร็จรับเงินหรือบิลเงินสด ตามตัวอย่างจะใส่เล่มที่ 1 เลขที่ 5 โดยบิลเงินสดจะต้องแนบไว้กับบัญชีประจำวันแสดงการรับจ่ายวัตถุดิบเสมอนะคะ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบได้ รับมาจำนวน 400 กิโลกรัม ใส่ในช่องจำนวนรับค่ะ ในระหว่างวันไม่มีการจ่ายวัตถุดิบเพื่อไปทำสุรา ให้บันทึกยอดคงเหลือบวกกับยอดที่รับมา ในส่วนของวันนี้จะเหลืออยู่ 460 กิโลกรัมค่ะ ลูกแป้ง ในวันที่ 4 มีการทำลูกแป้งเพิ่ม 15 กิโลกรัม ให้บันทึกบัญชีทำลูกแป้ง บันทึกในช่องรับ 15 กิโลกรัม ในระหว่างวันไม่มีการจ่ายก็ไม่ต้องบันทึกนะคะ ในส่วนของช่องคงเหลือ คงเหลืออยู่ 8 กิโลกรัม รับมา 15 กิโลกรัม ก็จะเป็น 23 กิโลกรัม ในวันที่ 5 มกราไม่มีรายการเกิดขึ้น ให้บันทึกยอดคงเหลือยกมานะคะ สำหรับบัญชีวัตถุดิบข้าวเหนียว บัญชีวัตถุดิบเชื้อสุรา ลูกแป้ง วันที่ 5 ก็ไม่มีรายการ ให้บันทึกยอดคงเหลือยกมาเหมือนเดิม 23 กิโลกรัม วันที่ 6 ก็ไม่มีรายการเกิดขึ้น ให้ทำการดึงยอดคงเหลือ ยกมา ในส่วนของลูกแป้งก็เหมือนกันค่ะ วันที่ 7 มีรายการเกิดขึ้นคือ จ่ายข้าวเหนียวทำสุรา 105 กิโลกรัม จ่ายลูกแป้งทำสุราจำนวน 7 กิโลกรัม ในส่วนของบัญชีข้าวเหนียว เราจะบันทึกรายการในวันที่ 7 คือ จ่าย ทำสุรา จำนวน 105 กิโลกรัม ให้บันทึกในช่องจ่ายจำนวนจ่ายนะคะ ในช่องคงเหลือให้นำยอดคงเหลือ 460 กิโลกรัม หักยอด 105 กิโลกรัม ที่จ่ายเพื่อไปทำสุรา ยอดคงเหลือของข้าวเหนียวก็จะคงเหลือ 355 กิโลกรัมค่ะ ในส่วนของลูกแป้ง มีการจ่ายทำสุราในวันที่ 7 เหมือนกันค่ะ ให้บันทึกในช่องรายการคือ จ่ายทำสุรา มีการจ่ายทำสุราจำนวน 7 กิโลกรัม บันทึกในช่องจำนวนจ่าย ในช่องคงเหลือจะนำยอดคงเหลือยกมา 23 กิโลกรัม หักออก 7 กิโลกรัม จะคงเหลือ 16 กิโลกรัมค่ะ วันที่ 8 มกราคม ไม่มีรายการเกิดขึ้น ให้บันทึกยอดคงเหลือยกมานะคะ 355 กิโลกรัม ในส่วนของเชื้อสุราก็เหมือนกันค่ะ บันทึกยอดคงเหลือยกมา 16 กิโลกรัม วันที่ 9 มกราคม ไม่มีรายการเกิดขึ้น ก็บันทึกยอดคงเหลือยกมาเหมือนเดิมนะคะ บัญชีเชื้อสุราก็เหมือนกันค่ะ วันที่ 10 ไม่มีรายการ ก็บันทึกเหมือนเดิมค่ะ บันทึกยอดคงเหลือยกมานะคะ เชื้อสุราก็เหมือนกันค่ะ วันที่ 11 มกราคม ก็ไม่มีรายการเกิดขึ้น บันทึกยอดคงเหลือยกมาเหมือนเดิม เชื้อสุราก็เหมือนเดิมค่ะ วันที่ 12 มีการจ่ายวัตถุดิบข้าวเหนียวเพื่อทำสุราจำนวน 105 กิโลกรัม จ่ายลูกแป้งทำสุรา 7 กิโลกรัม วันที่ 12 มีการจ่ายข้าวเหนียวในการทำสุราในช่องรายการ ให้บันทึกจ่ายทำสุรานะคะจำนวน 105 กิโลกรัม ยอดคงเหลือ 355 กิโลกรัม หักออก 105 กิโลกรัม ก็จะเหลือ 250 กิโลกรัมค่ะ ในส่วนของบัญชีลูกแป้ง มีการจ่ายทำสุราในวันที่ 12 เหมือนกันนะคะจำนวน 7 กิโลกรัม บันทึกในช่องจำนวนจ่าย 7 กิโลกรัม ยอดคงเหลือ 16 กิโลกรัม หักออก 7 กิโลกรัม ก็จะเหลือ 9 กิโลกรัมค่ะ มาถึงตอนสิ้นเดือนนะคะ เมื่อเราบันทึกรายการครบแล้ว ณ วันสิ้นวันของสิ้นเดือนจะต้องทำการรวมยอดในช่องจำนวนรับจำนวนจ่ายของทุกๆสิ้นเดือนนะคะ บัญชีข้าวเหนียว ตามตัวอย่างจำนวนรับทั้งเดือนรับ 400 กิโลกรัม ให้ใส่ในช่องรวมของเดือนนี้นะคะ 400 กิโลกรัม ส่วนในช่องจำนวนจ่ายให้รวมทั้งเดือนนะคะ จ่ายออกไป 420 กิโลกรัมค่ะ ในส่วนของยอดรวมตั้งแต่ต้นปีถึงเดือนนี้ ให้ผู้ประกอบการบันทึกในช่องจำนวนรับนะคะ ก็คือยอดรวมของเดือนนี้ บวกกับยอดรวมรับของเดือนก่อนค่ะ ตามตัวอย่างช่องรวมรับเดือนก่อนจะมียอด 1,200 รวมกับเดือนนี้ 400 ก็จะเป็น 1,600 ค่ะ ในส่วนของช่องจำนวนจ่าย รวมตั้งแต่ต้นปีถึงเดือนนี้ ให้นำยอดรวมจ่ายของเดือนนี้ บวกกับยอดรวมจ่ายของเดือนก่อน ตามตัวอย่างจะได้ยอด 1,680 ค่ะ บัญชีเชื้อสุราก็เหมือนกันค่ะ ณ วันสิ้นเดือนจะต้องรวมยอดทุกครั้ง ในช่องของการรับรวมเดือนนี้จะเท่ากับ 30 กิโลกรัม ในช่องของจำนวนจ่าย รวมเดือนนี้จะเท่ากับ 28 กิโลกรัม ในส่วนของช่องรวมตั้งแต่ต้นปีถึงเดือนนี้ ให้นำจำนวนรับของเดือนนี้ บวกกับจำนวนรับของเดือนก่อน ตามบัญชีจะเท่ากับ 120 กิโลกรัม ในช่องจ่าย รวมเดือนนี้ 28 กิโลกรัม บวกยอดรวมของเดือนก่อน จะได้ 112 กิโลกรัม